อื้อหือแฟนสิงห์บลูส์เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวร้อนๆของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวทีมชายที่ผลงานยังขึ้นขึ้นลงลง และทีมหญิงที่กำลังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ จะมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง ใครจะถูกพูดถึง ใครจะหลุดจากแผน อัปเดตพร้อมกันแบบถึงพริกถึงขิงที่นี่ พลาดท่าเสียสองแต้มสุดเจ็บปวด นี่คือจุดอ่อน หรือแค่บทเรียนราคาแพงกันแน่ มาเริ่มกันที่ข่าวของทีมชายเชลซีกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ต้องบอกว่าแมตช์ที่เบรนท์ฟอร์ดดวลเดือดกับเชลซี เมื่อวันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2025 นี่ มันเป็นอะไรที่ทำเอาแฟนๆ นั่งไม่ติดเก้าอี้จริงๆ การแข่งขันที่สนาม Gtech Community Stadium จบลงด้วยการเสมอกันสุดช็อก 2-2 จริงเหรอครับเนี่ย ใครจะไปคิดว่าสถานการณ์จะพลิกผันได้ขนาดนี้ โค้ชเอนโซ มาเรสกาของเชลซี แกก็โรยหน้าเสี่ยงดวงจัดทีมแบบหมุนเวียนนักเตะไปหลายตำแหน่งเลยนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือการเสีย 2 แต้มไปอย่างน่าเสียดาย แต่แกก็ออกมายอมรับอย่างเป็นกันเองว่า เราพยายามจะชนะทุกเกม แต่ก็รู้ว่าเราคงไม่สามารถชนะได้ทุกเกม เป็นคำพูดที่น่าคิดนะครับเพื่อนๆ การหมุนเวียนนักเตะแบบนี้เป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็นการเตรียมทีมสำหรับเกมใหญ่ข้างหน้า หรือเป็นเพราะสภาพความฟิตของนักเตะที่ยังไม่เต็มร้อย ต้องชมทางเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นและผู้จัดการทีมไปบ้าง แต่พวกเขาก็ยังคงความมุ่งมั่นและอันตรายเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โค้ชคีธแอนดรูสพาทีมเล่นด้วยจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ จนถึงวินาทีสุดท้าย เหมือนสมัยของโทมัสแฟรงค์เป๊ะเลยครับ เกมนี้เริ่มต้นด้วยประตูอันทรงพลังของกองหลังมอยเซสไคเซโดที่ยิงเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ของเชลซี ลูกนั้นต้องบอกว่าพลังทำลายล้างสูงจริง ๆ ครับ แต่เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสของเชลซี ต้องออกแรงเซฟลูกยิงของแดงโกอูอัตราไปได้ในเวลาไม่นาน และนั่นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เขาต้องออกแรงเซฟนะครับ มาถึงช่วงเวลาที่ทำเอาแฟนเชลซีใจสลาย นาทีที่ 95 ฟาบิโอ คาวันโย ลงมาเป็นตัวสำรองและยิงประตูตีเสมอให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้สำเร็จ กองหลังของเชลซีปล่อยให้เขาวิ่งเข้าไปแปบอลโล่งๆที่เสาสองจากการทุ่มไกลของเควินชาเด ใครจะหยุดลูกทุ่มไกลของเบรนท์ฟอร์ดได้ครับเนี่ย โค้ชแอนดรูสเองก็บอกว่ามันเป็นอาวุธที่มีประโยชน์ และรู้สึกว่ามีความอคติเล็กน้อยในวงการฟุตบอลเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ แต่ถ้าทีมใหญ่ๆ เริ่มทำกันแล้ว มันก็ดูเหมือนจะได้รับการยอมรับมากขึ้น ฟังดูแล้วก็น่าขำดีนะครับ มาดูสถิติของฟาบิโอ คาวันโยกันหน่อยครับ อือหือ น่าตกใจมาก เขาทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมด 6 ลูก และทุกลูกเกิดขึ้นในนาทีที่ 75 หรือหลังจากนั้น ที่พีคกว่านั้นคือ 4 ลูกล่าสุดของเขาเกิดขึ้นในนาทีที่ 89 หรือหลังจากนั้น นี่มันกองหน้าสายดราม่าชัดๆ เลยนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็มีสถิติที่น่าสนใจไม่แพ้กัน พวกเขายิงไปแล้ว 7 ประตูจากลูกทุ่มในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งมากกว่าทีมอื่นถึง 5 ลูก นี่ไม่ใช่แค่อาวุธลับแล้วมั้งครับ นี่มันอาวุธร้ายเลยทีเดียวครับ ไลน์อัพของเชลซีในเกมนี้ก็ดูแปลกตาไปนิดหน่อยนะครับ โค้ชมาเรสกาให้กองหน้าตัวรุก ฟาคุนโด บัวนาโนเต้ สวมเสื้อเบอร์ 10 หลังจากที่เขาเพิ่งทำแฮตทริกในเกมซ้อมลับๆที่คอบแฮม แต่เขาก็อยู่ในสนามได้แค่ 45 นาทีเท่านั้น โค้ชมาเรสกาบอกว่าเขาต้องการเวลา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสำหรับนักเตะดาวรุ่งนะครับ ส่วนตำแหน่งกองหลังเวสลีย์โฟฟาน่าไปยืนเป็นแบ็คขวา ทางที่รีสเจมส์และมาโลกุสโตสองแบ็คตัวจริง ดันนั่งเป็นตัวสำรอง และจอเรลฮาโตก็ถูกส่งลงมาเป็นแบ็คซ้ายแทนมาร์กูกูเรล่า ซึ่งผลลัพธ์ก็ดูจะน่าผิดหวังไปหน่อย การทดลองแบบนี้ก็ต้องมีได้มีเสียกันบ้างนะครับ โค้ชมาเรสกาบอกว่าโฟฟาน่ามีแผนให้เล่น 45 นาทีอยู่แล้ว และฮาโต้ก็คล้ายกัน ส่วนบัวนาโนเต้ช่วงหลังก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนัก ครึ่งหลังเชลซีก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนเลยนะครับ มากูกูเรล่า รีสเจมส์ และไทรีกจอร์จถูกส่งลงมาแทนจอเรลฮาโต เวสลีย์โฟฟาน่า และฟาคุนโดบัวนาโนเต้ตามลำดับ และแล้วพวกเขาก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง กองหลังโคพาลเมอร์ที่ไม่ได้ลงเล่นในครึ่งแรก เพราะยังไม่ฟิต ถูกส่งลงมาในนาทีที่ 55 และเพียง 5 นาทีจากนั้น เขาก็ยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จ นี่คือประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ใช่จุดโทษ นับตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะครับ แต่เขาก็น่าจะยิงได้อีก 2 ลูกในนาทีที่ 75 และช่วงท้ายเกม แต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดาย ต้องชมผู้รักษาประตูคาออมฮินเคลเลเฮอร์ของเบรนท์ฟอร์ดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ ถึงแม้โคพาลเมอร์จะพลาดไปบ้าง แต่การที่อเลฮันโดร กานาโชลงเดบิวต์ให้กับเชลซี และจ่ายบอลให้มอยเซส ไคเซโดยิงประตูได้ภายใน 6 นาที ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเชลซีก็ยังไม่สามารถหยุดเบรนท์ฟอร์ดที่ไม่ยอมแพ้ไม่ง่ายได้ มองดูฝั่งเบรนท์ฟอร์ดบ้างนะครับ กองหน้าอีกอร์ติอาโกได้ใบเหลืองไปตั้งแต่ต้นเกม แต่เขาก็ยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากสำหรับเชลซี ส่วนกองหน้าเควินชาเดก็ไม่พลาดโอกาสเมื่อจอร์เดน
เฮนเดอร์สันส่งบอลมาให้ เขายิงผ่านผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสเข้าไปอย่างสวยงาม โค้ชแอนดรูสชมว่าความเร็วของเควินน่าเหลือเชื่อ และเขาก็พัฒนาความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ กองกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเยฮอยาโมลิอุกทำหน้าที่ในแดนกลางของเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จอร์แดนเฮนเดอร์สันจะไม่ได้มีพละกำลังเหมือนเมื่อก่อน แต่เรดาร์การส่งบอลของเขาก็ยังคงแม่นยำอยู่ ซึ่งเห็นได้จากจังหวะที่เขาจ่ายให้เควินชาเด้ยิงประตูได้นั่นเองครับ โค้ชแอนดรูสบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นในคืนนี้คือจอร์แดน เขาชอบการต่อสู้ นักเตะมากประสบการณ์แบบนี้แหละครับที่ทีมต้องการ อนาคตของนักเตะที่ถูกลืม ดาวโตรโฟฟาน่าย้ายทีมอีกครั้ง และการค้นหากองหน้าคนใหม่ของเชลซี มาต่อกันที่ข่าวการย้ายทีมของเชลซีกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าการบริหารจัดการขุมกำลังกองหน้าของเชลซีนั้นค่อนข้างซับซ้อนและน่าปวดหัวอยู่ไม่น้อย ดาวิด ดาโตรโฟฟาน่ากองหน้าหนุ่มจากเชลซี ที่แฟนบอลหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว เขาถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวอีกครั้งแล้วครับ นี่เป็นการยืมตัวครั้งที่ 4 ของเขาแล้วนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเชลซี เขาจะไปค้าแข่งกับทีมฟาติคารากุมารุกในตุรกีในฤดูกาล 2025-2026 โฟฟาน่าย้ายมาจากโมในปี 2023 ด้วยค่าตัวที่สูงกว่า 8.4 ล้านปอนด์ แต่เขากลับได้ลงสนามให้ทีมชุดใหญ่เพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ใครจะไปคิดล่ะครับว่านักเตะค่าตัวแพงขนาดนี้จะมีชะตากรรมแบบนี้ ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกยืมตัวไปยูเนียนเบอร์ลินและเบอร์ลี่ในฤดูกาล 2023-2024 และฤดูกาลที่แล้วก็ไปอยู่กับเกิร์สเทเปในซูเปอร์ลีกตุรกี ยิงไปได้ 2 ประตู ก่อนจะโชคร้ายเจ็บเข่า และต้องกลับมาเชลซีในเดือนมกราคม ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ แม้ว่าเลี่ยมเดแลบกองหน้าดาวรุ่งอีกคนจะบาดเจ็บระยะยาว จนเชลซีต้องเรียกมาร์กุยูกลับมาจากซันเดอร์แลนด์ แต่พวกเขาก็ยังตัดสินใจที่จะไม่เก็บดาโตรโฟฟาน่าไว้กับทีม ดูเหมือนว่าโฟฟาน่าจะไม่มีอนาคตกับสโมสรแห่งนี้แล้วจริง ๆ ครับ แหล่งข่าววงในบอกว่าเขาจะต้องซ้อมแยกจากทีมชุดใหญ่ ถ้าหาทีมใหม่ไม่ได้ นี่มันสถานการณ์ที่ไม่มีนักฟุตบอลคนไหนอยากเจอเลยนะครับ และไม่ใช่แค่โฟฟาน่าเท่านั้นนะครับ ราฮิมสเตอร์ลิงและอักเซลดิซาซีก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเช่นกัน โค้ชเอนโซมาเรสกาออกมาเผยแบบช็อกวงการว่าเขาไม่เห็นนักเตะทั้งสองคนนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลย จริงเหรอครับเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับห้องแต่งตัวของเชลซีกันแน่ครับ ในขณะเดียวกันเชลซีก็ยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง พวกเขาบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่ง เอมานูเอล เอเมกาวัย 22 ปีจากสตราสบูร์ก ซึ่งจะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า นอกจากนี้พวกเขาก็เพิ่งขายนิโคลัส แจ็กสันและคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และได้เลี่ยมเดลบกับชูเอาเปโดรเข้ามาแทนที่ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ดูเหมือนเชลซีจะยังไม่หยุดยั้งในการมองหากองหน้าสารพัดประโยชน์คนใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะทุ่มเงินมากมายในการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ตลอดช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขาได้เซ็นสัญญากับเลี่ยมเดลบ ชูเอาเปโดร และเจมี่ไบโนกิเทนส์เข้ามาร่วมทีมในช่วงคลับเวิลด์คัพ แถมเอสเทวาที่ย้ายทีมเมื่อปีก่อน ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นกระบวนการ และอเลฮันโดร กานาโช ก็ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายตลาด ส่วนฟาคุนโด บัวนาโนเต้ก็ถูกยืมตัวมาจากไบรตัน เรียกได้ว่าในแนวรุกมีนักเตะล้นทีมเลยทีเดียวครับ แต่เชลซีก็ยังมีโคพาเมอร์ เปโดรเนโต และไทริกจอร์จจะเล่นในตำแหน่งตัวสนับสนุนกองหน้าตัวกลางได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ใครจะหยุดทีมนี้ได้ถ้าพวกเขายังเสริมทัพไม่หยุดหย่อน ล่าสุดเชลซีตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเคนัน ยิลดิสจากยูเวนตุสสำหรับตลาดซื้อขายซัมเมอร์ 2026 ยิลดิสทำไปแล้ว 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ในฤดูกาล 2024-2025 แล้วฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้ว 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ซึ่ง 2 ประตูมาจากเกมดาร์บี้ดิอิตาเลียที่ยูเวนตุสเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ 4-3 ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ไปเลยนะครับ ยิลดิสวัย 20 ปี กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของยูเวนตุสอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกในปี 2022 แต่ค่าตัวของเขาอาจจะสูงถึง 100 ล้านยูโร หรือประมาณ 86.5 ล้านปอนด์เลยนะครับ แถมสัญญากับยูเวนตุสก็ยังเหลือถึงปี 2028 อีกด้วย แต่ดูเหมือนตัวเลขนี้จะไม่ทำให้เชลซีถอดใจนะครับ เพราะพวกเขามีงบประมาณพร้อมสำหรับดีลใหญ่แบบนี้ อะไรทำให้ยิลดิสเป็นที่หมายปองของเชลซีขนาดนี้ เขามีความหลากหลายในการเล่นและทักษะทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเชลซีในการสร้างโปรเจกต์ทีมจากดาวรุ่งที่มีศักยภาพระดับโลก สถิติของเขาก็น่าประทับใจมาก เขาอยู่ในเปอร์เซนต์ไทที่ 72 สำหรับความพยายามเลี้ยงบอลในรอบปีที่ผ่านมา แต่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการเลี้ยงบอลของเขาสูงถึงเปอร์เซนต์ไทที่ 97 เลยทีเดียวครับ นี่มันนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงจริง ๆ ครับ นอกจากทักษะในการครองบอลแล้ว
การทำงานหนักยามไม่มีบอลของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เขาอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไทที่ 90 สำหรับการเข้าสกัด 95 สำหรับการเข้าสกัดสำเร็จ และ 83 สำหรับการเข้าสกัดรวมกับการตัดบอลต่อ 90 นาที ใครจะหยุดนักเตะที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงแบบนี้ได้ครับเนี่ย ความสนใจของเชลซีจึงดูสมเหตุสมผลในแง่หนึ่ง แต่ก็ค่อนข้างสับสนในอีกแง่หนึ่ง เพราะพวกเขามีกองหน้าและกองกลางตัวรุกอยู่เต็มทีมแล้ว เชลซี ทีมหญิง แชมป์เก่า ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์สานต่อฟอร์มร้อน ปิดท้ายกันที่ข่าวดีของเชลซีทีมหญิงกันบ้างนะครับ พวกเธอกำลังจะลงสนามดวลแข่งกับแอสตันวิลล่าทีมหญิง ในศึกวูเมนซูเปอร์ลีกซึ่งจะจัดขึ้นที่วิลล่าพาร์คเมืองเบอร์มิงแฮม ในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2025 เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาอังกฤษ เชลซีทีมหญิงมาพร้อมเป้าหมายที่ชัดเจนคือการสานต่อฟอร์มไร้ที่ติในฤดูกาลใหม่ของ Women Super League ภายใต้การนำของโค้ชโซเนียบอมบัสเตอร์ ในฐานะแชมป์เก่า พวกเธอมาพร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ ส่วนทางแอสตันวิลล่าก็หวังที่จะต่อยอดจากผลงานอันยอดเยี่ยมในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา การปะทะกันครั้งนี้ที่วิลล่าพาร์คจึงเป็นบททดสอบที่น่าสนใจในต้นฤดูกาลสำหรับทั้งสองทีม มาดูข่าวทีมแอสตันวิลล่ากันก่อนนะครับ พวกเขามีโค้ชนาตาเลียอาโรโยที่เข้ามาคุมทีมตั้งแต่เดือนมกราคม และสามารถประคองสถานการณ์ของทีมให้กลับมามั่นคงได้ แถมยังพาทีมทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย
ในเกมเปิดฤดูกาลวูแมนซูเปอร์ลีกพวกเขาก็บุกไปเสมอกับไบรตันแบบไร้สกอร์ได้ ซึ่งก็ถือเป็นผลงานที่ไม่เลวนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าให้ความสำคัญกับการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับเป็นพิเศษ พวกเขาเซ็นสัญญากับกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์อย่างลินวิลมส์จากวอล์ฟสบวกและดึงผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษอย่างเอลลี่โรบักกลับมาจากบาร์เซโลนา นอกจากนี้ยังคว้ากองกลางอย่างจิลไบจิงส์มาร่วมทีมแบบถาวรจากบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงยืมตัว เสริมทัพแน่นปึกขนาดนี้ จุดแข็งของพวกเขาในฤดูกาลนี้คือแนวรับที่แข็งแกร่งแน่นอนครับ และราเชลเดลีก็จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมในฤดูกาลนี้ และยังคงเป็นอาวุธหลักในแนวรุกของทีม เธอคงอยากจะเปิดบัญชีทำประตูแรกของแชมป์เก่าที่วิลล่าพาร์คแน่ๆครับ ส่วนทางเชลซีทีมหญิงนั้น แม้ว่าเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2-1 จะไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเธอ แต่ก็เพียงพอที่จะเก็บ 3 แต้มสำคัญกลับบ้าน และเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างสวยงาม ต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องมาเหนื่อยในภายหลัง เกมนี้เชลซีอาจจะส่งอาลิซา ทอมสัน ปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย 20 ปี ลงประเดิมสนาม เธอเพิ่งย้ายมาจากแองเจิลซิตี้ด้วยค่าตัวประมาณ 1 ล้านปอนด์ก่อนตลาดซื้อขายปิดไม่นาน น่าจับตามองจริงๆครับ โค้ชโซเนียบอมปาสเตอร์กำลังรอการยืนยันว่าเธอจะมีสิทธิ์ลงเล่นหรือไม่ เพราะเธอต้องสวมเฝือกอ่อนที่แขน แต่เธอได้แสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ดีในการฝึกซ้อม และจะนำความเร็วที่จัดจ้าน และความสามารถในการเลี้ยงกินตัวเข้ามาสู่แนวรุกของเชลซี นี่คือเขี้ยวเล็บใหม่ที่จะเพิ่มความน่ากลัวให้กับเชลซีแน่นอนครับ ข่าวดีอีกอย่างคือ เอริน คัทเบิร์ตพร้อมลงสนามแล้ว หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่น่าเสียดายที่นาโอมิเกอร์มาจะพลาดเกมนี้ ส่วนแซมเคอร์ที่หายจากอาการบาดเจ็บระยะยาว ก็ฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกแล้วเช่นกัน ถึงแม้ว่าโค้ชบอมบัสเตอร์จะยังต้องบริหารจัดการเวลาการลงสนามของเธออย่างระมัดระวัง เพื่อให้เธอกลับมาฟิตเต็มร้อย นี่คือจุดแข็งที่น่ากลัวของเชลซีครับ การกลับมาของนักเตะตัวหลักจะทำให้พวกเธอร้อนระอุมากขึ้นกว่าเดิม ย้อนไปดูการเจอกันครั้งก่อน เชลซีเฉือนชนะไปได้แบบหวุดหวิด ด้วยการทำเข้าประตูตัวเองของซาร่าเมลิงในช่วงท้ายเกม ซึ่งช่วยให้เชลซีรอดพ้นจากความผิดหวังไปได้ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีสำหรับแฟนเชลซีทีมหญิงอีกด้วยนะครับ มาอิกะฮามาโนะเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับสโมสร และฮันน่าแฮมตันก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ด้วยนะครับ ใครจะหยุดทีมนี้ได้ครับเนี่ย ฟอร์มก็ดี นักเตะก็ฟิต แข็งแกร่งทั้งตัวจริงและตัวสำรอง ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวเชลซี พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ